สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Small Book Channel ก่อนที่ทุกท่านจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องราว วรรณกรรม นิยายต่างๆ ที่ทางช่องได้นำมาเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ The Hunger Games ภาค1 ตอนที่ 6 โดยซูซาน คอลลิน ณ ศูนย์ฝึกซ้อมที่มีหอคอยที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับบรรณาการและทีมงาน นี่จะเป็นบ้านของเราจนกว่าเกมที่แท้จริงจะเริ่มขึ้น แต่ละเขตได้พื้นที่1ชั้น แค่ก้าวเข้าลิฟต์แล้วก็กดปุ่มหมายเลขเขตของตัวเอง ฉันเคยขึ้นลิฟต์2ครั้ง ที่กระทรวงยุติธรรม1ครั้ง เพื่อรับเหรียญตอนที่พ่อเสียชีวิต และอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานเพื่อล่ำลาเพื่อนๆและครอบครัว แต่ลิฟต์ที่กระทรวงยุติธรรม ทั้งมืดทั้งสกปรก มีเสียงเอียดอาดเอียดอาดราวกับหอยทาก มีกลิ่นเหม็นบูด แต่ลิฟต์ของที่แคปิตอลนี้ ทำจากคริสตัลสวยงาม มองลงไปเห็นคนบนพื้นตัวเล็กเท่ามด ฉันชอบเหลือเกิน ฉันอยากจะขอเอฟฟี่ทินเกรดขึ้นลิฟต์อีกสักครั้ง แต่มันก็ดูเหมือนจะเด็กๆไปหน่อยนะ เห็นได้ชัดว่าหน้าที่ของเอฟฟี่ทินเกรดไม่ได้จบลงแค่สถานี เธอกับเฮมิชต้องคอยดูแลเราจนกว่าจะเข้าสู่ลานประลอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี อย่างน้อยเราก็ยังพึ่งพาเธอ แต่เราไม่เห็นเฮมิชเลย ตั้งแต่เขารับปากว่าจะช่วยเราตอนที่อยู่ในรถไฟ คงไปเมาสลบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผิดกับเอฟฟี่ทินเกรดที่ดูเหมือนจะภูมิอกภูมิใจ เราเป็นทีมแรกที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามในพิธีเปิด เธอได้รับคำชมไม่เพียงแต่เรื่องเครื่องแต่งกาย แต่ยังเป็นการวางตัวของเราด้วย และเท่าที่ฟังจากเธอเล่า เอฟฟี่รู้จักทุกคน คนสำคัญในแคปิตอล และไปคุยเรื่องราวของเราให้ใครต่อใครฟังมาทั้งวันเพื่อหาสปอนเซอร์ให้เรา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันละงงจริงๆ เอฟฟี่พูดขึ้นมาแล้วหรี่ตา เพราะว่าเฮมิชแน่นอน ไม่เคยคิดจะเล่าแผนของพวกเธอให้ฉันฟังเลย แต่ฉันก็ทำสุดความสามารถที่จะต้องทำแล้วนะ แคทนิสเสียสละเพื่อน้องสาวขนาดไหน เธอสองคนต้องประสบความสำเร็จ ต่อสู้จนเอาชนะความป่าเถื่อนในเขตของเธอได้ยังไง ความป่าเถื่อนหรือ น่าขันมาก ที่ออกมาจากปากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะช่วยให้เรา ไปเข่นฆ่ากันเอง และบอกว่านั่นคือความสำเร็จของเรา จริงอยู่ ทุกคนมีข้อจำกัด มันเป็นเรื่องธรรมชาติ พวกเธอมาจากเขตเหมืองที่ทำถ่านหิน แต่ฉันก็บอกใครต่อใครด้วยความฉลาดของฉันว่า ถ้าคุณเพิ่มแรงดันในถ่านหินมากพอแล้วก็มันจะกลายเป็นไข่มุก เอฟฟี่ฉีกยิ้มกว้าง เสียจนเราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะตอบสนองความเฉลียวฉลาดของเธออย่างกระตือรือร้น ถึงว่ามันจะผิดก็ตามเถอะ ถ่านหินกลายเป็นมุกได้อย่างไร มุกเติบโตในตัวหอยต่างหากเล่า เธออาจจะหมายความว่าถ่านหินกลายเป็นเพชรก็ได้มั้ง แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีก ฉันเคยได้ยินมาว่าเครื่องจักรบางอย่างในเขตหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแกรไฟต์เป็นเพชรได้ แต่เราไม่ได้ทำเหมืองแกรไฟต์ในเขต12 เพราะนั่นเป็นงานของเขต13ที่ถูกทำลายไปแล้ว ฉันสงสัยว่าเธอเอาเรื่องของเราไปคุยโวทั้งวันได้อย่างไร น่าเสียดายที่ฉันเจรจาเรื่องสปอนเซอร์ให้พวกเธอไม่ได้ เฮมิชเท่านั้นน่ะที่คุยได้ เอฟฟี่พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเอาปืนจ่อหัวบังคับเขาเลยแหละถ้าจำเป็น ถึงแม้จะขาดๆเกินๆอยู่หลายเรื่องแต่เอฟฟี่ทินเกตก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้ฉันต้องชื่นชมเธอ ที่พักของฉันใหญ่โตกว่าบ้านของเราอีก โอ่อ่าหรูหรา เช่นเดียวกับบนตู้รถไฟ ต่างกันตรงว่ามีอุปกรณ์อัตโนมัติที่ฉันไม่แน่ใจว่าไม่มีเวลามากพอที่จะกดปุ่มทุกปุ่มแน่ๆ ลำพังอาบน้ำอย่างเดียว ก็มีแผงหน้าปัดพร้อมปุ่มให้เลือกนับร้อยปุ่ม ตั้งแต่ปุ่มควบคุมอุณหภูมิของน้ำ แรงดัน สบู่ แชมพู น้ำมัน น้ำหอม และฟองนวดตัว เมื่อก้าวออกมาบนพรม เครื่องทำความร้อนจะเป่าตัวให้แห้ง และแทนที่จะต้องออกแรงสางผม แค่ยื่นมือเปล่าวางบนกล่อง แล้วมันก็จะส่งไฟฟ้าผ่านไปยังหนังศีรษะ แล้วมันก็จะสางปม แสกผม และเป่าเส้นผมของฉันให้แห้งในทันที ปล่อยให้เส้นผมมันวาวพริ้วเหมือนกับม่านลงมาปกไหล่ ฉันตั้งโปรแกรมตู้เสื้อผ้าสำหรับเครื่องแต่งกาย ให้เข้ากับรสนิยมของตัวเอง หน้าต่างซูมเข้าซูมออกพื้นที่ต่างๆของเมืองตามคำสั่ง เพียงเสียงกระซิบเลือกอาหารที่ฉันอยากกินจากเมนูขนาดยักษ์ผ่านไมโครโฟน อาหารร้อนๆก็จะปรากฏขึ้นมาในเวลาไม่ถึง1 นาที ฉันเดินรอบห้อง แล้วก็กินตับห่าน ขนมปังนุ่ม จนกระทั่งมีเสียงกระซิบ เอฟฟี่เรียกไปกินอาหารเย็น พอดีเลย ฉันกำลังหิว พีต้า ซินน่า และพอเตีย ยืนอยู่ที่ระเบียง ซึ่งมองออกไปยังแคปิตอล ตอนที่เราเดินเข้าไปในห้องอาหาร ฉันดีใจที่ได้เจอสไตลิสต์ทั้งสองคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินว่าเฮมิชจะมาร่วมวงอาหารกับเราด้วย โต๊ะอาหารที่มีเอฟฟี่กับเฮมิชอยู่ด้วยกัน ก็มีแต่จะนำพาไปสู่ความหายนะ และยิ่งกว่านั้นอาหารมื้อเย็นมื้อนี้ ไม่ได้มีแค่เรื่องกินเสียอย่างเดียว แต่จะเป็นเรื่องราวการวางกลยุทธ์ของเรามากกว่า และซินน่ากับพอเตียก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีคุณค่ามากเพียงใด ชายหนุ่มเงียบขรึม แต่งกายชุดยาวสีขาว ยื่นแก้วไวน์ทรงสูงให้เรา ฉันคิดจะปฏิเสธ แต่ฉันก็ไม่เคยได้ลิ้มรสไวน์มาก่อน เว้นแต่ว่าเป็นแบบที่หมักเองที่บ้าน ที่แม่ใช้สำหรับแก้ไอ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ฉันจะมีโอกาสได้ลองอีก ฉันจิบไวน์รสเปรี้ยวเฝื่อนๆ และแอบคิดว่าถ้าจะดีนะ ถ้าเติมน้ำผึ้งสัก 2-3 ช้อน เฮมิชมาถึงตอนอาหารมื้อเย็นถูกยกมาพอดี ดูเหมือนว่าเขาเองก็มีสไตลิสต์ส่วนตัว เพราะเนื้อตัวของเขาดูสะอาดสะอ้าน หน้าตาเกลี้ยงเกลา และไม่เมาเหมือนอย่างเคย เขาไม่ปฏิเสธไวน์ที่เสนอให้ แต่เขาเริ่มกินซุปก่อน ฉันตระหนักว่านี่คงเป็นครั้งแรก ที่เห็นเขากินอาหาร บางทีเขาอาจควบคุมตัวเองให้เป็นผู้เป็นคนได้นานพอที่จะช่วยเราได้ ดูเหมือนซินน่ากับพอเตียจะส่งผลให้เฮมิชและเอฟฟรีประพฤติตัวดีขึ้น อย่างน้อยสองคนก็พูดจาปาทีกันดีขึ้น ทั้งสองพากันกล่าวชมสไตลิสต์เกี่ยวกับการเปิดตัวของเราในพิธีอย่างไม่หยุดปาก ขณะที่ทุกคนพูดคุยกันตามมารยาท ฉันพุ่งความสนใจไปที่อาหาร ซุปเห็ด ผักรสขมและมะเขือเทศ ขนาดเท่าเมล็ดถั่ว เนื้อย่างพอสุกนิดๆ หั่นบางเฉียบ บะหมี่ในซอสเขียว เนยแข็งที่ละลายบนลิ้นเสิร์ฟพร้อมองุ่นสีน้ำเงินหวานเจี๊ยบ บริกรทุกคนเป็นคนหนุ่ม สวมชุดยาวสีขาว เหมือนคนที่รินไวน์ให้เรา เดินเข้าออกโต๊ะไม่พูดจา คอยดูไม่ให้อาหารและไวน์ขาด หลังจากดื่มไวน์ไปครึ่งแก้ว ฉันเริ่มรู้สึกมึน ฉันเลยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแทน ไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย หวังว่าคงจะดีขึ้นในไม่ช้า ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าเฮมิชสามารถเดินไปทั่วในสภาพนี้ได้อย่างไร ฉันพยายามพุ่งสมาธิไปที่การสนทนา และซึ่งเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายของเราที่หลายคนสนใจ เด็กสาวคนหนึ่งวางเค้กหน้าตาน่ากินลงบนโต๊ะ และจุดไฟอย่างชำนิชำนาญ เปลวไฟลุกพรึบ ก่อนที่จะดับลงไปฉันสงสัยอยู่ครู่หนึ่ง อะไรทำให้มันไหม้หรอ เหล้าหรือเปล่า ฉันพูดแล้วมองหน้าเด็กสาวคนนั้น นั่นน่ะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉัน อ้าว ฉันรู้จักเธอเนี่ย ฉันนึกชื่อและเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับใบหน้าของเด็กสาวคนนี้ไม่ออก รู้แต่ว่าฉันรู้จักเธอแน่ ผมสีแดงเข้มใบหน้าสะดุดตา ผิวขาวราวกับกระเบื้อง แม้แต่ตอนที่หลุดคำพูดออกไป ฉันยังรู้สึกถึงความกังวล และความรู้สึกผิดผสมปนเปกันเมื่อเห็นเธอ แม้จะนึกไม่ออก แต่ฉันรู้ว่าฉันมีความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับเธอ แววตาหวาดกลัวพาดผ่านใบหน้าของเธอทำให้ฉันยิ่งสับสนและไม่สบายใจ เธอส่ายหน้าเร็วๆเป็นการปฏิเสธ แล้วก็รีบเดินออกจากโต๊ะอาหารไป เมื่อหันมาผู้ใหญ่สี่คนกำลังจ้องฉัน อย่าไร้สาระเลยน่าแคทนิช จะเป็นไปได้ยังไง ที่เธอไปรู้จักพวกอวอกเอฟฟี่ตะคอก จริงๆเลย อวอกคืออะไรคะ ฉันถามแบบซื่อๆ ก็พวกที่เคยทำผิดกฎหมายน่ะสิ พวกเขาจะโดนตัดลิ้น เพื่อไม่ให้พูดได้อีกเลย เฮมิตบอก อาจจะเป็นพวกทรยศหรืออะไรประมาณนั้น เธอไม่น่าจะรู้จักหรอก หรือต่อให้รู้จัก ก็ไม่ต้องพูดกับคนพวกนี้นะ นอกเสียแต่จะสั่งให้ทำอะไร เอฟฟี่กล่าวซ้ำ เชื่อสิ เธอไม่รู้จักหล่อนแน่นอน แต่ฉันรู้จักเธอ ตอนที่เฮมิตเอ่ยคำว่าทรยศ ฉันยิ่งนึกขึ้นได้ว่าเคยได้ยินจากที่ไหนสักแห่ง แต่ความไม่พอใจที่เห็นได้ชัดทำให้ฉันไม่สามารถยืนกรานได้ว่าฉันรู้จักเธอ งั้นก็คงไม่ใช่หรอก ฉันแค่ ฉันพูดตะกุกตะกัก และไวน์ที่ดื่มไปก็ไม่ช่วยอะไรได้เลย พีต้าดีดนิ้ว เดลี่คาร์ไลท์คนนั้นไง ฉันก็คิดเหมือนกัน หน้าตาเธอคุ้นๆ ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเหมือนเดลี่ไม่มีผิดเลย เดลี่คาร์ไรท์เด็กผู้หญิงหน้าตาซีดเซียวอ้วนตุ๊ผมออกเหลืองเหมือนบริกรของเรา อย่างกับเต่าทองเหมือนกับผีเสื้อ เดลี่อาจเป็นคนที่เป็นมิตรที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ยิ้มให้ทุกคนในโรงเรียน แม้กระทั่งฉัน แต่ฉันไม่เคยเห็นเด็กสาวผมแดงยิ้ม ทว่าฉันรีบเอออกับพีต้าด้วยความขอบคุณ ใช่แล้ว นั่นแหละ ฉันกำลังนึกถึงพอดีเพราะสีผมของเธอแน่ๆ ยัง ตาของเธออีกไง พีต้าเสริมขึ้น ความเคร่งเครียดที่โต๊ะอาหารผ่อนคลายลง ดีแล้ว ถ้ามีเรื่องแค่นั้นนะ ซินน่าพูดเสริม เออ ใช่ เค้กที่ผสมเหล้า แต่แอลกอฮอล์ระเหยหมดไปแล้วกับไฟ ฉันสั่งมาเป็นพิเศษเพื่อเป็นเกียรติให้แก่การเปิดตัวอันร้อนแรงของเธอ พวกเรากินเค้กแล้วก็ย้ายเข้าไปในห้องนั่งเล่นเพื่อดูเทปบันทึกภาพการเปิดตัว มีอีกสองสามคู่ที่น่าประทับใจ แต่ไม่มีใครเทียบเราได้ กระทั่งกลุ่มของเรายังต้องร้องโอ้โหเองเลย นี่มันความคิดของใคร ที่ให้กุมมือกันไว้ เฮมิชพูดขึ้นด้วยความอยากรู้ ซินน่า พอเตียตอบเขา ให้ความรู้สึกที่เป็นกบฏได้สมบูรณ์แบบจริงๆ ดีมากเลย เฮมิชพูดขึ้น กบฏ ฉันต้องหยุดคิดเรื่องนี้นิดนึง แต่เมื่อนึกถึงคู่อื่นที่ยืนนิ่งตัวแข็งทื่อห่างจากกันไม่แตะต้องกัน หรือแม้แต่จะรับรู้ว่ายังมีบรรณาการอีกหนึ่งคน ราวกับว่าเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันรู้ว่าเฮมิชหมายความว่าอย่างไร การนำเสนอภาพว่าเราไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเพื่อนกัน ทำให้เราโดดเด่นพอๆกับเครื่องแต่งกายที่มีไฟลุก เช้าวันพรุ่งนี้จะเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรก มาเจอฉันหลังจากอาหารมื้อเช้า และฉันจะบอกพวกเธอว่าพวกเธอต้องเล่นเกมนี้อย่างไร เฮมิชพูดกับพีต้าและฉัน ตอนนี้ไปนอนซะ เด็กๆ ขอให้ผู้ใหญ่คุยกันหน่อย พีต้ากับฉัน เดินไปตามระเบียง เดินไปสู่ห้องพักของเรา เมื่อมาถึงประตูของฉัน เขายืนพิงกรอบประตู ไม่เชิงขวางทางเข้าห้อง แต่แค่ให้ฉันสนใจเขา เรื่องเดลี่คาร์ทไรท์ ถ้าเจอคนหน้าเหมือนหล่อนนี่ก็แปลกแล้วล่ะ พีต้ากำลังขอคำอธิบาย ซึ่งฉันอยากจะพูดออกไปเหมือนกัน เราต่างรู้ว่าเขาพยายามช่วยฉัน เพราะฉะนั้นฉันเป็นหนี้เขาอีกแล้ว ถ้าฉันบอกความจริงเกี่ยวกับเด็กสาวคนนั้นอาจจะหายกัน คงไม่มีอะไรเสียหาย ถึงเขาจะไปพูดต่อก็เถอะ ไม่น่าจะเป็นอะไร ก็แค่สิ่งที่ฉันไปเห็นเข้าเท่านั้น อีกอย่างเขาก็โกหกเรื่องเดลี่คาร์ทไรท์ ฉันรู้ดี ฉันรู้ว่าต้องคุยเรื่องเด็กสาวคนนั้นกับใครสักคน ใครก็ได้ที่จะช่วยให้ฉันเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเธอ เกลเป็นตัวเลือกแรก แต่ฉันไม่น่าได้พบเกลอีกแล้ว ฉันพยายามคิดว่าถ้าเล่าให้พีต้าฟัง จะทำให้เขาได้เปรียบฉันหรือไม่ แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะได้เปรียบได้อย่างไร บางทีการเล่าความลับให้ฟังอาจทำให้เขาเชื่อจริงๆก็ได้ ว่าฉันคิดว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่ง นอกจากนี้ความคิดที่ว่าเด็กสาวคนนั้นถูกตัดลิ้นและทำให้ฉันกลัวมาก เธอเตือนให้ฉันตระหนักว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพื่อเป็นเสื้อผ้าเลิศหรูหรือกินอาหารชั้นเยี่ยม แต่เพื่อตายลงอย่างโหดเหี้ยมขณะที่ฝูงชนเชียร์ให้เราทุกคนฆ่ากัน บอกหรือไม่บอกดี ฤทธิ์ไวน์ทำให้สมองของฉันทำงานเชื่องช้า ฉันเพ่งมองระเบียงอันว่างเปล่า ราวกับว่าคำตอบซ่อนอยู่ในนั้น พีต้าจับได้ถึงความลังเลของฉัน แคทนิช เธอเคยขึ้นไปบนดาดฟ้าหรือเปล่า ฉันส่ายหน้า ซินน่าพาฉันไปดูมาแล้วนะ เห็นทั้งเมืองเลย แต่ลมพัดตึงเสียงดังไปหน่อยนะ ไม่มีใครได้ยินเราหรอก เธออยากขึ้นไปไหม ฉันสัมผัสได้ว่าเราอาจถูกจับตามองทุกฝีก้าว ถ้างั้นเราจะขึ้นไปข้างบนไหมพีต้า ได้สิ มาเถอะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นไปเอง และพีต้าก็พาฉันเดินตามเขา ขึ้นบันไดไปยังดาดฟ้าที่มีห้องรูปโดม โดยประตูเปิดออกไปด้านนอก เราก้าวออกไปสูดอากาศยามค่ำคืน ที่มีลมเย็นพัดแรง ภาพที่เห็นทำให้ฉันตะลึง แคปิตอลวูบวาบ ราวกับทุ่งหิ่งห้อยอันกว้างใหญ่ไพศาล ไฟฟ้าในเขต 12 ติดติดดับดับ ปกติเรามีไฟใช้วันละไม่กี่ชั่วโมงเอง กลางคืนยังต้องอาศัยแสงเทียนบ่อยๆ ช่วงเวลาเดียวกันที่ให้แน่ใจก็คือ ตอนที่มีการถ่ายทอดสดเกมล่าชีวิต หรือไม่ก็ตอนที่แถลงการสำคัญของทางรัฐบาล ซึ่งมีคำสั่งว่าต้องดูเท่านั้น แต่ที่นี่ไม่มีการขาดแคลนไฟฟ้าเลย พีต้ากับฉันเดินไปที่ราวรั้วตรงริมดาดฟ้า ฉันมองลงไปด้านข้างของตัวตึก ลงไปสู่พื้นถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน ได้ยินเสียงรถยนต์ในบางที และเสียงกรุ้งกริ้งแปลกหูของโลหะกระทบกัน แต่ถ้าเป็นเขต 12 เหรอ ป่านนี้ทุกคนนอนหลับกันหมดแล้ว แล้วพีต้าก็พูดขึ้น ฉันถามซินน่าว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้เราขึ้นมาที่นี่ได้ ไม่กลัวหรือว่าบรรณาการบางคนอาจตัดสินใจกระโดดลงไปก็ได้ แล้วเขาว่ายังไงล่ะพีต้า เธอทำอย่างนั้นไม่ได้ สนามไฟฟ้าบางอย่างจะโยนเธอกลับขึ้นมาที่เดิม ช่างเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยของพวกเราเหลือเกิน ฉันพูดประชด แม้ซินน่าเคยพาพีต้าขึ้นมาบนนี้แล้ว แต่ฉันก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเราควรอยู่ตรงนี้จริงๆหรือไม่ มันดึกมากแล้ว และไม่มีใครอื่นเลย ฉันไม่เคยเห็นบรรณาการคนไหนขึ้นมาบนดาดฟ้าของศูนย์ฝึกซ้อมเลย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกดักฟัง พีต้า เธอคิดว่าตอนนี้เขาอาจจะจับตาดูเราอยู่ไหม ก็อาจจะนะ ไปดูสวนกันดีกว่า อยู่อีกฝั่งของโดมที่พวกเขาสร้างขึ้น มีแปลงดอกไม้ในกระถาง พีต้าชวนฉัน แล้วก็มองหน้าฉันเต็มไปด้วยความคาดหวัง ฉันเสมองดอกไม้ วันหนึ่ง เราล่าสัตว์ในป่า ซ่อนตัวให้รอเหยื่อผ่านมา เธอกับพ่อเหรอแคทนิส พีต้าถามฉัน เปล่าหรอก ฉันกับเกล เพื่อนกันน่ะ จู่ๆนกทุกตัวก็หยุดร้องพร้อมกันแต่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะเหมือนว่ามันจะร้องเตือน จากนั้นเราก็เห็นเธอ ฉันแน่ใจว่าเป็นเด็กสาวคนเดียวกันแน่ๆมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง อยู่กับเธอด้วย เสื้อผ้าของเขาขาดกระรุ่งกระริ่งขอบตาเป็นรอยคล้ำเหมือนคนอดนอน ทั้งคู่พากันวิ่งเหมือนกับว่าอยู่ในความเป็นตาย ฉันเล่าเรื่องที่ฉันเห็นในป่าให้พีต้าฟังอย่างเงียบๆและฉันก็เงียบไปพักหนึ่ง จำได้ว่าภาพนั้นทำให้เรานิ่งอึ้งตะลึงงันขนาดไหน ภาพคนแปลกหน้าสองคนกำลังหนีเข้าป่าเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคนของเขต12เรานึกสงสัยว่าบางทีเราอาจช่วยพวกเขาหนีได้นะ เราอาจทำได้ ฉันกับเกลอาจทำได้ ช่วยให้พวกเขาและเธอซ่อนตัวถ้าเรารีบลงมือ แต่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวใช่ เราทั้งคู่เป็นนักล่า เรารู้ว่าท่าทางของสัตว์เป็นอย่างไรเวลาจนตรอก ฉันกับเกลรู้ว่าทั้งสองตกที่นั่งลำบากทันทีแต่พวกเราได้แค่เฝ้าดูเท่านั้น แล้วฉันก็เล่าเรื่องต่อ แล้วยานฮูเวอร์คราฟต์ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ฉันหมายความว่าตอนแรกนะท้องฟ้าว่างเปล่าแต่พริบตาเดียวยานลำนั้นมันก็โผล่มาไม่มีเสียงให้ได้ยินเลย แต่สองคนนั้นเห็นแล้วมีตะข่ายทิ้งลงมา ทิ้งมาโดนเด็กสาวคนนั้น แล้วดึงเธอขึ้นไปรวดเร็วมากเร็วเหมือนลิฟต์ไม่มีผิดเลย เขายิงหอกอะไรสักอย่างใส่เด็กหนุ่มที่มีสายเคเบิลติดอยู่ที่ปลาย แล้วก็ดึงเขาขึ้นไปเหมือนกัน ฉันแน่ใจว่าเขาตายแล้ว เราได้ยินเสียงเด็กสาวหวีดร้องแต่ว่าน่าจะเป็นเด็กหนุ่ม จากนั้นยานก็หายไป หายเข้าสู่กลีบเมฆไปเลย แล้วหมู่นกก็กลับมาร้องอีกครั้งเหมือนเคย เขาเห็นเธอไหมแคทนิส ไม่รู้สิเราแอบอยู่ตรงใต้ชะง่อนผาน่ะ เธอตัวสั่นนะแคทนิสพีต้าทักฉัน สายลมและเรื่องราวทั้งหมด พัดไล่ไออุ่นออกไปจากตัวฉัน เสียงหวีดร้องของเด็กสาวคนนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอหรือเปล่านะ พีต้าถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกคลุมไหล่ฉัน ฉันตั้งท่าจะถอยหลบ แต่แล้วก็ตัดสินใจยอมรับแจ็คเก็ตและน้ำใจของเขา สองคนนั้นมาจากที่นี่ พีต้าถามแล้วก็ติดกระดุมเสื้อที่คอฉัน ฉันพยักหน้า ทั้งคู่ถูกแคปิตอลไล่ล่าเด็กสาวและเด็กหนุ่มคนนั้น เธอคิดว่าทั้งสองคนกำลังจะไปไหนหรอ พีต้าถามฉัน เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรพวกเขาถึงหนีไปจากที่นี่ เขต12ถือเป็นสุดชายแดนเลยจากที่เราไปก็มีแต่ที่ดินรกร้างถ้าไม่นับซากปรักหักพังของเขต13นะ แต่เขต13เต็มไปด้วยสารพิษจากการระเบิด พวกเขาแพร่ภาพทางโทรทัศน์เป็นครั้งคราวเพื่อเตือนความจำของพวกเรา เราไม่รู้ ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรพวกเขาถึงหนีไปจากที่นี่ เฮมิด เรียกพวกอวอกว่าคนทรยศ ทรยศต่ออะไรคำตอบเพียงหนึ่งเดียวก็ผุดขึ้นมาในหัวฉัน แคปิตอล พวกเขาทรยศแคปิตอลแน่ๆ ฉันจะไปจากที่นี่ และพีต้าก็พูดขึ้นมา และหันซ้ายแลขวาด้วยหน้าตาตื่น เสียงของเขาดังเหนือเสียงระฆังลม เขาหัวเราะ ฉันจะกลับบ้านตอนนี้เลย ถ้าพวกเขายอม แต่เธอต้องยอมรับนะ ว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยมาก พีต้ากลบเกลื่อนอีกครั้ง ทว่าทั้งหมดที่ได้ยินมีแค่นี้ มันก็แค่ฟังเหมือนคำพูดของบรรณาการที่ขลาดกลัว ไม่ใช่คนที่ตั้งคำถามดีงามอย่างไร้ข้อสงสัยของแคปิตอล และพีต้าก็พูดขึ้นว่า ชักจะหนาวขึ้นทุกทีแล้วสิ แคทนิส เราเข้าไปข้างในกันเถอะ เกลเพื่อนของเธอ ใช่คนที่อุ้มน้องสาวเธอไปเมื่อวันเก็บเกี่ยวหรือเปล่า ใช่ เธอรู้จักหรอ พีต้า ก็ไม่เชิงหรอก ได้ยินเสียงพวกสาวๆพูดกันถึงเขาเยอะ คิดว่าเขาเป็นญาติเธอเสียอีก ท่าทางดูสนิทสนมกันนะ เปล่า พวกเราไม่ได้เป็นญาติกัน แล้วเขามาลาเธอหรือเปล่าล่ะ ก็มานะ พ่อของเธอก็มา เอาคุกกี้มาให้ฉันด้วย พีต้าหน้าตาตื่น ราวกับเพิ่งรู้ว่าพ่อของเขาเอาคุกกี้มาให้ฉัน แต่ฉันไม่เชื่อนักหรอก แล้วพีต้าก็พูดขึ้นมาว่า จริงเหรอ คือพ่อฉันน่ะชอบเธอกับน้องสาวนะ ฉันคิดว่าพ่อคงอยากจะมีลูกสาว แทนที่จะมีลูกชายเป็นขยก พ่อฉันรู้จักแม่เธอตั้งแต่เด็กนะ จริงเหรอ เหรอ ใช่ แม่ฉันโตในเมืองนี่นา ฉันตอบพีต้าไปอย่างนั้น ดูเหมือนจะเป็นการไม่สุภาพที่จะบอกว่าแม่ไม่เคยพูดถึงคนทำขนมปังเลย นอกจากจะชมรสชาติฝีมือขนมปังจากมือเขา เราก็เดินกลับมาถึงหน้าห้อง ฉันคืนเสื้อแจ็คเก็ตให้เขา แล้วก็พูดขึ้นว่า เจอกันพรุ่งนี้นะพีต้า เจอกันแคทนิส พีต้าพูดแล้วก็เดินไปตามห้องโถง ตอนที่ฉันเปิดประตูเด็กสาวผมแดงกำลังเก็บชุดที่ฉันสวมกับรองเท้าที่กองอยู่บนพื้นหน้าห้องน้ำ ฉันอยากขอโทษเธอที่เกือบทำให้เธอเดือดร้อน แต่นึกขึ้นมาได้ว่าฉันไม่ควรพูดกับเธอ เว้นแต่จะสั่งให้เธอทำอะไร ตายจริงขอโทษนะ ฉันพูดขึ้นมา ฉันน่าจะเอาไปคืนซินน่า ขอโทษจริงๆ แต่ว่าเธอช่วยเอาไปคืนเขาหน่อยได้ไหม เธอหลบตาฉันและพยักหน้าน้อยๆ แล้วตรงดิ่งออกนอกประตูไป ฉันจะต้องบอกเธอว่าขอโทษเรื่องเมื่อเย็นนี้ แต่ไม่รู้ว่าคำขอโทษของฉัน จะมีเรื่องลึกลงไปมากกว่านั้น ความละอายใจที่ไม่ได้พยายามช่วยเธอเลยในป่า ปล่อยให้แคปิตอลฆ่าเด็กหนุ่มคนนั้น แล้วก็ทำให้เธอพิการด้วยการตัดลิ้น โดยที่ฉันไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยทั้งสิ้น ดูเหมือนฉันนั่งดูเกมล่าชีวิตอยู่ไม่มีผิดเลย ฉันสลัดรองเท้าออก มุดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่ม ทั้งที่ยังสวมเสื้อผ้าชุดเดิม ตัวยังสั่นไม่หาย บางทีเด็กสาวคนนี้อาจจะจำฉันไม่ได้ก็ได้ แต่ฉันรู้ว่าเธอจำฉันได้ ไม่มีทาง ที่ใครจะลืมเลือนใบหน้าที่เป็นความหวังสุดท้ายของตัวเองหรอก ฉันดึงผ้านวมขึ้นปิดหน้า ราวกับว่ามันจะป้องกันฉันจากเด็กสาวผมแดงที่พูดไม่ได้ แต่ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาที่เธอจ้องมองฉันอยู่ ผ่านทะลุผนังประตูและที่นอน เธอจะสนุกกับการนั่งดูฉันตายหรือเปล่านะ จบตอนที่6แล้วนะครับ ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ